สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ครับ พบกันเป็นประจำกับผมคิดต่างอย่างปราด ในรายการโคมส่องเท้านะครับ และวันนี้เป็นวันพุธ ที่ 11 กรกฎาคมปี 2561 ผมอยากจะมาแบ่งปันต่อเนื่อง ในเรื่องอำนาจของลิ้นนะครับ ในตอนนี้อยากจะให้ชื่อว่า 7 พฤติกรรม ที่จะทำให้คุณกลายเป็นผู้พูด ที่ดูแย่ไปเลย 7 พฤติกรรมหรือ 7 บุคลิก 7 ลักษณะนี้ มีอะไรบ้าง ที่เราพึงหลีกเลี่ยง และพฤติกรรมเหล่านี้จะทำให้เรานั้นกลายเป็นผู้พูด ที่ดูแย่ไป มีอะไรบ้าง ผมได้ค้นข้อมูลนะครับจาก เว็บไซต์ infographic.in.th นะครับก็ เข้าไปอ่านบทความเกี่ยวกับเรื่อง พฤติกรรมที่ทำให้ ผู้พูดดูแย่ไปเลย มีอะไรบ้างซึ่งอ่านเสร็จแล้ว รู้สึกน่าสนใจอย่างมากนะครับจึงอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยกันนะครับ ในเว็บไซต์ของ Infographic นะครับก็ได้เขียน บทความเอาไว้ค่อนข้างที่จะน่าอ่านทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าวันนี้ Presentation X ได้นำเคล็ดลับจาก Julian Teacher ที่พูดบนเวทีของ TED Talk มาฝากโดยเขาได้พูดเกี่ยวกับประเด็นที่ว่า พูดอย่างไรให้ผู้ฟังสนใจ ฟังเรา เราจะมาดู7สิ่ง สำคัญที่ผู้พูดที่ดีไม่ควรจะทำกันนะครับ คำพูดแรกก็คือคำว่านินทานะครับ คำนินทา เป็นสิ่งที่ เราควรจะหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งจิตใจที่ยิ่งใหญ่จะวิจารณ์ความคิด จิตใจธรรมดาจะวิจารณ์เหตุการณ์ แต่จิตใจที่ต้อยต่ำนั้นจะวิจารณ์แค่ตัวบุคคล คนเราทุกคนสามารถ ที่จะนินทาคนอื่นได้ตลอดเวลา และการนินทามันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ให้ดีขึ้นมาเลยเหมือนกับประโยคหนึ่งของ เอเลนอร์ รูสเวลล์นะครับที่ว่า จิตใจที่ยิ่งใหญ่จะวิจารณ์ความคิดจิตใจธรรมดาจะวิจารณ์เหตุการณ์ แต่จิตใจที่ต้อยต่ำนั้นจะวิจารณ์แค่บุคคล คำนินทาว่าร้ายนะครับผมเคยได้แบ่งปันไปแล้วในคลิป เราเองนั้นต้องระมัดระวัง เพราะว่าเป็น สิ่งที่ ผู้ที่ได้ยินได้ฟังนั้นก็จะไม่ชอบแล้วก็เป็นภาษาแง่ลบ เป็นภาษาแง่ลบแง่ร้ายเป็นภาษาแห่งความมืด คำต่อมานะครับ คือการตัดสิน คำที่อาจจะทำให้เราดูแย่ไปเลยถ้าเราเองนั้นมีบุคลิกบางอย่าง การตัดสินเป็นเรื่อง ยาก ที่คุณนั้น จะสามารถฟังคนอื่น ถ้าคุณกำลัง ตัดสินเขาอยู่ มันเป็นเรื่องยากถูกไหมครับ ที่เราจะสามารถฟังผู้อื่นด้วยความรู้สึกเปิดใจ และ ฟังด้วยหัวใจที่เปิดออกเพราะว่า คุณกำลังตัดสินเขาอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ บทความได้เขียนเอาไว้นะครับแล้วก็แปลมาอีกทีหนึ่ง มันเป็นเรื่องยากที่คุณจะรับฟังคนอื่นถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณกำลังตัดสินเขาอยู่ และแน่นอนมันเป็นเรื่องธรรมดาและไม่ใช่เรื่อง ที่เลวร้ายมากนัก แต่ในบริบทที่คุณกำลังเป็นผู้พูดคุณควรเอาคำตัดสินออกไป แล้วมันจะทำให้ คุณรับฟังความจริง และรับฟังผู้อื่น ได้มากยิ่งขึ้นใจคุณจะเปิดมากขึ้นคุณจะฟังคนอื่นด้วยความรู้สึกยุติธรรมมากขึ้น คุณจะฟังคนอื่นรู้เรื่องมากขึ้น ถ้าจิตใจของคุณ พิพากษาเขาตัดสินเขา แม้เขาจะพูดดีเพียงไรแม้เขาจะพูดความจริงคุณก็จะฟังไม่รู้เรื่องครับเพราะใจคุณมีอคติ คำต่อมานะครับคือคำพูดแง่ลบ คำพูดแง่ลบ ในบทความนี้บอกว่าไม่มีใครอยากฟังหรือเชื่อคนที่เอาแต่พูดเรื่องแง่ลบหรอก คนที่พูดแง่ลบ ไม่มีใครอยากฟังไม่มีใคร มีความรู้สึกชื่นชอบ คนที่มีความคิดแง่ลบแง่ร้าย คนฟังจะกลายเป็นคนที่ ไม่อยากจะฟัง ไม่ศรัทธาแถมไม่เชื่อถือในความคิดของคุณเลย ฉะนั้นหลีกเลี่ยงคำพูดเหล่านี้ซะเถอะ เพราะความคิดแง่ลบแง่ร้าย จะทำให้เรามองเห็นสิ่ง ที่เป็นไปได้สิ่งที่ แง่บวก กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังในฐานะที่เป็นผู้พูดไม่ว่าเราจะปรากฏตัวบนเวทีหรือว่าจะปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง คำพูดแง่ลบจึงต้องพยายามห่างไกลจากเรา และเราต้องระมัดระวังที่จะไม่มีคำพูดลักษณะเชิงแง่ลบแง่ร้ายออกจากปากของเรานะครับการพูดแง่บวกเป็นสิ่งที่ผู้คนที่ได้ยินได้ฟังปรารถนามากกว่า คำต่อมาคือคำบ่นนะครับ คำบ่น ในสไลด์บอกว่าการบ่น มันเป็นเหมือนกับคนที่มองว่ามีน้ำแค่ครึ่งแก้วซึ่งเปรียบกับคนที่มองโลกอยู่ในลักษณะแง่ลบอยู่เสมอ การบ่นนั้นไม่ได้แตกต่างจากการพูดแง่ลบแง่ร้ายเท่าไหร่นักเพราะไม่มีใครชอบคนขี้บ่นหรอก ถึงแม้ว่าคุณจะทำไปโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นคุณจะต้องมีสติ ไม่ให้อารมณ์มาควบคุมการพูดของคุณ การบ่นมันเป็นเหมือนกับคนที่มองว่ามีน้ำแค่ครึ่งแก้ว ซึ่งเปรียบกับคนที่มองโลก ในแง่ลบแง่ร้ายอยู่เสมอ เพราะการบ่นไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น เหมือนกับที่ ดาไลลามะนะครับพูดเอาไว้ว่าความโศกเศร้า ไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ยิ่งโศกเศร้ามาก ยิ่งทำให้ขุ่นมัว และยังนำความทุกข์ทรมานมาให้แก่คุณมากขึ้น ฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนเราไม่ควรจะสิ้นหวัง ดังนั้นคำพูดที่บ่นออกมาอาจจะเป็นการระบายความรู้สึกนะครับ แต่สะท้อนถึงจิตใจที่เต็มไปด้วยความคิดแง่ลบแง่ร้าย ความคิดที่ ไม่มีความหวัง คำพูดแง่ลบแง่ร้ายคำพูดที่ออกมาลักษณะเชิงบ่นต้องห่างไกลจากเราในฐานะที่เป็นผู้พูดคำต่อมาคือการแก้ตัวครับ ในสไลด์บอกว่า ใช้ความกล้าหาญในการยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และกล่าวคำขอโทษโดยไม่ต้องมีข้ออ้าง คนเรามักชอบโยนความผิด และพวกเขามักจะโยนความผิดให้คนอื่นๆและไม่รับผิดชอบในการกระทำของตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งมันก็คงยากที่จะเชื่อถือหรือฟังคำพูดจากปากของคนเหล่านั้น แต่มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่เราจะมีข้อแก้ตัวให้กับสิ่งที่เราทำผิดพลาด แต่ลึกลงไป เราต่างก็รู้อยู่แก่ใจ คุณควรต้องยอมรับความจริงและมีความรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำผิด ทำใจยอมรับมัน ใช้ความกล้าหาญในการยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และกล่าวคำขอโทษโดยไม่ต้องมีข้ออ้าง เพื่อนๆและพี่น้องที่รักครับ ไม่มีใครสมบูรณ์ perfect ทุกเรื่องดังนั้น ความเป็นมนุษย์ เรายังมีบกพร่องนะครับเราเองนั้นยังมีโอกาสที่จะผิดพลาดกันได้ เมื่อเราเองนั้นทำสิ่งใดผิดพลาดเราต้องแสดงถึงสภาวะความเป็นผู้นำ ภาวะผู้นำเนี่ยสำคัญนะครับอย่าออกมาแก้ตัว คนดีชอบแก้ไขคนอะไรชอบแก้ตัวครับดังนั้นต้องระมัดระวัง ไม่ว่าเราเองนั้นจะเป็น ผู้นำอยู่ในแวดวงของสังคมคริสเตียน เมื่อสิ่งใดที่เราผิดพลาด ออกมาขอโทษครับยอมรับผิดอย่าแก้ตัว อย่าพยายามให้ตัวเองดูดีโดยการเล่นลิ้น โดยการ พลิกลิ้น โดยการใช้โวหาร ท้ายที่สุด จะไม่มีใครโง่จนเกินไปที่จะ สามารถ มองทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงหรือความเท็จต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะผู้นำที่เราเองนั้น เป็นแบบอย่างให้กับคนในสังคมเราจึงต้องระมัดระวังคำพูดของเราอย่างมาก การพูดเกินจริงก็เหมือนกันนะครับ คุยโม้ ควรระมัดระวังด้วยเมื่อคุณกำลังพูดหรือบิดเบือนข้อเท็จจริง การพูดในลักษณะปั้นน้ำเป็นตัวมาพร้อมกับการโกหก และคนฟังไม่ต้องการฟังคำพูดโกหก จาก เราหรอก อย่างไรก็ตามเราต้องรู้ว่าการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดี และเราควรระมัดระวังด้วย เมื่อเรารู้ตัวว่าเรากำลังพูดอะไรที่บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริง เราเองนั้นจะต้อง ระมัดระวังคำพูด ไม่เป็นคนที่คุยโวโอ้อวด หรือคุยโตโอ้อวดต้องหลีกเลี่ยงคำพูดเหล่านี้นะครับ คำพูดต่อมานะครับเป็นลักษณะของอาการหยิ่งยโส เป็นคนที่ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การหยิ่งยโสหรือไม่ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ดี ฟังความคิดเห็นจากคนอื่นๆบ้าง แล้วมันจะทำให้คุณได้รู้อะไรดีๆอีกเยอะนะครับบทความนี้ก็เขียนเอาไว้ดีมากว่าถ้าหากคุณเอาแต่เป็นผู้พูดในสิ่งที่คุณอยากพูดอยากนำเสนออยากแสดงความคิดเห็น โดยไม่สนใจฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างเลย คุณแทรกในขณะที่คนอื่นกำลังพูดอยู่ พระคัมภีร์บอกว่า บุคคลผู้ใดตอบก่อนได้ยิน ก็นำความโง่และความอับอายมาถึงผู้นั้นอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ทั้งสองฝ่ายพูดใส่กันก็เหมือน กับลมที่พัดไปพัดมาเพราะต่างคนต่างไม่ฟังในสิ่งที่ อีกฝ่ายกำลังพูด ฉะนั้นถ้าอยากจะเป็นผู้พูดที่ดี นะครับก่อนอื่นเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยเพราะว่าเราจะได้รับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นบ้าง เผื่อจะเป็นประโยชน์กับตัวเราจริงไหมครับดังนั้นให้เกียรติ ผู้ที่พูดอย่าเอาแต่เป็นผู้ที่พูดอยู่ฝ่ายเดียว หลายครั้งเราเป็นคนที่สักแต่พูดไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ลึกที่สุดกำลังบอกว่าเราเก่งเราดีเราแน่เรายอดเยี่ยม กำลังบอกว่าความคิดของคุณคำพูดของคุณนั้น ช่างตื้นเขินความคิดของคุณคำพูดของคุณสติปัญญาของคุณนั้นช่างด้อยคุณค่าอย่าเป็นอย่างนั้นเลยครับลองให้เกียรติผู้อื่นและลองฟังคนอื่นดูบ้างเผื่อเราจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาพูดคุยกับเราพระคัมภีร์มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับลักษณะเหล่านี้ที่เราเองนั้นไม่ควรจะพูดออกมานะครับ เรามาพิจารณาพระวจนะพระเจ้าด้วยกันครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่7ข้อ12ได้กล่าวไปแล้วเมื่อวานว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่พวกท่านต้องการให้พวกเขาปฏิบัติต่อท่าน เพราะนี่คือธรรมบัญญัติและคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะอยากให้ผู้อื่นทำกับเราอย่างไรเรียนรู้ที่จะปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างนั้นก่อน อย่าเรียกร้องจากผู้อื่น อย่าเรียกร้องจากคนรอบข้างเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่5ข้อที่21บอกว่า จงยอมฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์ การยอมฟังกันและกันคือการให้เกียรติ การยอมฟังกันและกันคือการเคารพในความคิดในสติปัญญาเคารพในตัวบุคคล อย่าเอาตัวเองเป็นใหญ่ อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง สิ่งนี้จะไม่ดี ถ้าเราเรียนรู้ที่จะให้เกียรติกันฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระเยซูคริสต์ เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่งดงามและเป็นที่รัก เป็นที่เคารพเป็นที่ โปรดปรานต่อพระพักตร์พระเจ้าด้วยนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องนะครับให้ ท่านเองได้เรียนรู้จากวันนี้นะครับจาก พฤติกรรมที่ไม่ควรจะพูดออกไปและนำไปประยุกต์ใช้ ให้ผู้คนที่อยู่ใกล้ท่านได้ยินได้ฟัง คำพูดของท่านนั้นมีกำลังใจ และก็ให้เขาเองนั้น เมตตาเอ็นดูสงสารโปรดปรานรักเรามากขึ้น ขอให้ท่านเป็นที่รักของผู้คนทั้งปวงและทั้งต่อหน้ามนุษย์และพระพักตร์พระเจ้าด้วยนะครับแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ